แล้วเพื่อที่จะให้คุณค่าของบริการพวกนี้ถูกดึงกลับเข้ามาในระบบเศรษฐกิจ เลยมีนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อเอ็ดการ์ คาห์นที่เขาต้องการจะหาเครื่องมือชี้วัดอีกอย่าง ที่จะมาวัดงานที่ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดไม่ได้ให้มูลค่า โดยหน่วยวัดที่เขาอยากใช้อะไม่ใช่เงิน แต่ว่าเป็นเวลา คือถ้าเราใช้เวลาเป็นเหมือนตัวกลางในการแลกเปลี่ยนบริการจะเป็นยังไง วิธีคิดแบบนี้ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าธนาคารเวลา หรือว่า time bank ขึ้นมา ซึ่งเป็นการที่คนในชุมชนช่วยเหลือคนอื่นๆในชุมชนเดียวกัน เช่นสมมุติว่าช่วยตัดหญ้าไปหนึ่งชั่วโมง คุณก็จะได้เครดิตเวลามา เก็บไว้ในบัญชีคุณหนึ่งเครดิต ซึ่งในอนาคตอ่ะคุณก็จะสามารถนำไปแลกเป็นบริการจากคนอื่นๆในชุมชนได้ เช่นบริการช่วยเลี้ยงลูกหนึ่งชั่วโมง หรือว่าบริการดูแลผู้สูงอายุหนึ่งชั่วโมง คือไอเดียเรื่องธนาคารเวลา มันตั้งอยู่บนฐานที่ว่า แต่ละคนในชุมชนย่อมมีความสามารถที่แตกต่างกัน บางครั้งอ่ะความสามารถพวกนี้ไม่ได้ถูกนำไปอยู่ในระบบเศรษฐกิจทั่วไป ทำให้บริการบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้น ดังนั้นอ่ะการแลกเปลี่ยนความสามารถแบบนี้ในชุมชนผ่านธนาคารเวลา เลยทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนบริการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย